How long will I love you? As long as stars are above you. Longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you?
ก็ตื่นเต้นครับบางส่วนก็มีกันว่าอาจจะมีเครียดบ้างกังวลบ้างว่างานจะออกมาเป็นยังไง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากแต่ว่าแรกๆก็กังวลนะคะเพราะว่าคนนู้นคนนี้เล่าแต่ละอย่างก็ว่ามีปัญหานู่นนี่นู่นนี่เยอะแยะหลังแต่งงานมันจะไม่ได้แบบสวีทเหมือนตอนเป็นแฟน
คบกันมาปีกับ8 เดือนครับประมาณนั้นก็เจอกันบ่อยแทบจะเรียกว่าเจอกันอาทิตย์ละ 4-5 วัน
วันแรกที่เจอกันหน้าห้องน้ำเจอกันที่งานแต่งที่บ้านพี่ป๊อปนี่แหละค่ะ
เขามาถามเราว่าห้องน้ำไปทางไหน
พี่ป๊อปเดินผ่านมาก็เลยถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนคะอะไรเงี้ยก็เลยได้เจอกัน
เห็นหน้าเขาแล้วก็รู้สึกชอบรู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็พยายามหาทางเข้าไปคุยกับเขา
So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white.
ช่วงแรกๆที่รู้จักกันก็ประทับใจเป็นน่าจะเป็นความ น่ารักความสดใสของเขาครับก็คือเขาเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วก็ happy คือเขาค่อนข้างร่าเริงแล้วก็ขี้เล่นอาจจะมีขี้งอนบ้าง แต่ก็ถือว่าอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขครับ
เขาน่ารักเขาเป็นผู้ชายน่ารักอ่อนโยนแล้วก็ เป็นคนจิตใจดีอะไรอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจคือเหมือนกับว่าเวลาที่แจ้เฟลหรือว่าแบบรู้สึกแย่อะไรเงี้ย เขาจะให้กำลังใจตลอดเวลาอยู่ด้วยแล้วแบบ รักอะแบบว่าก็อธิบายไม่ถูกนะแต่มันขาดไม่ได้ แหละ
What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe it.
จริงๆถามว่ารู้สึกว่าเร็วไปไหมไม่ได้อยู่กับเวลาครับที่ตัดสินใจ แต่งก็เพราะว่ามันคิดว่าถึงจุดที่ควรจะก้าวต่อไปแล้วก็อีกอย่างเราก็ทั้งคู่ก็อายุไม่น้อยแล้ว
ถ้าบางคนอาจจะมองว่าระยะเวลามันน้อยแต่ปี8 เดือนเราเจอกันแทบทุกวันคือเช้าเราก็ต้องคุยกันแล้วสายๆเราก็ต้องคุยกันกลางวันบางวันเราก็ต้องมากินข้าวด้วยกันบ่ายๆแกก็ต้องคุยกันอีกพอเย็นปุ๊บก็เจอกันเป็นอย่างนี้ทุกวันมามันสนิทกันมากจนรู้สึกว่าเหมือนเราคบกันนานกว่านี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่แค่ปี8 เดือนเลย
คิดว่าคงเป็นเรื่องของความเข้าใจกันมากกว่าอย่างบางทีที่ เราไม่เข้าใจกันหรือเราทะเลาะ กันแต่ว่าถ้าเกิดเรายอมรับฟังหรือว่าเราจริงๆก็แค่ยอมลดทิฐิของแต่ละคน มันก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายมาก
เราคบกับเขาอะมันไม่ได้มีโมเมนต์ที่ว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองกันคือเราเป็นตัวของตัวเองกันมากเราทะเลาะกันตั้งแต่เดือนแรกๆที่คบกันแล้วด้วยซ้ำแจ้รู้สึกกับเขาเหมือนแบบ เหมือนไม่ใช่แค่แฟนนะคือแจ้เหมือนเขาเหมือนว่าเขาเป็นทุกอย่างเขาเป็นพี่ชายที่คอยดูแล support เราทุกเรื่อง บางอย่างที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำให้เราเขาก็ทำให้เราเหมือนกับเป็นทุกๆอย่างเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ที่ขาดไม่ได้
As long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white
เชิญนะคะเจ้าบ่าวค่ะ และ เจ้าสาวคนสวยของเรานะคะเจ้าสาวคนสวยของเราค่ะเจ้าสาว
เจ้าสาวนะครับ บน
You look so beautiful in white.
นะครับ จบการศึกษาปริญญาโท
So beautiful in white.
ความรู้สึกที่มีต่อแจ้ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือประทับใจในตัวเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีต่อเขาเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นก็ อยากจะบอกเขาว่าก็คือเรารักเขามากแล้วเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ชีวิตคู่ที่มันจะมีต่อไปเนี่ยเป็นความรักที่ยั่งยืนแล้วก็มีแต่ความสุขครับ
แจ้ก็คงไม่สัญญาว่าแจ้จะงอแงน้อยลงนะอะไรเงี้ยเพราะมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องงอแงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือความรักที่แจ้มีกับพี่ป๊อป
So as long as I live, I love you. Will have it all you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight.